ต่อกับพี่อาร์มกับพี่นัตตี้นะครับเผลอแป๊บเดียวเองช่วงท้ายของวันเสาร์แรกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เป็นไรครับ
เสียใจค่ะ
โอ้โห
ยังอยากอยู่กับน้องๆค่ะ
นึกว่าจะขโมยของเล่นกลับบ้าน
โอ้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องให้น้องๆสิคะพี่อาร์ม
อ่าวันนี้มีอะไรมาแจกกันบ้างนะครับกับ Hot Wheels ครับ
นี่ เลย
Elementary Track Set นะฮะ
ค่ะ
เซตที่พี่นัตตี้ถืออยู่ครับผม
นี
เป็น Mega Jump ครับนี่นะฮะน้องๆก็สามารถไปต่อนะครับแล้วก็สนุกกันได้กับนะครับชุดรางที่ยาวพิเศษครับแล้วก็ทำให้เขาสามารถเพิ่มความเร่งและความเร็วในการที่จะจัมป์ออกไปนะครับสู่ภายนอกได้ก็จะมีอุปกรณ์ในการต่อจากตัวขอบของโต๊ะนะฮะหรือว่าที่สูงได้เลยนะครับพร้อมกับมีรถ
่
Basic Car หนึ่งคันด้วย
เย้ น่าเล่นมากๆเมกาจัม
อ่าฮะนี่แล้วก็อีกหนึ่งชุดครับผมนี่อยู่ในมือพี่อาร์มครับชื่อว่า
ค่ะ
Action Launcher ครับเป็นหนึ่งใน Elementary Track Set เหมือนกันนะครับก็ตัวชุดเซตนี่ก็จะมีรางให้นะฮะซึ่งสามารถไปต่อกับชุดอื่นได้นะครับแต่ว่าจะมีตัวเพิ่มความเร็วหรือว่ากดปุ่มแล้วก็รถของเราก็จะพุ่งออกไปด้วยความเร็วนะครับซึ่งก็จะทำให้เรานั้นสามารถไปเชื่อมต่อกับชุดอื่นได้อย่างสนุกสนานกันด้วย
ค่ะ เย้
อาจจะไปเชื่อมต่อกับชุดที่ตีลังกาก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ
Basic Car ที่นำมาแจกกันในเซตนี้นะคร
เยั
บ้ เอาล่ะวันนี้แจกชุดไหนล่ะครับเนี่ย
จากชุดไหนแล้วคะ
ใช่ Mega Jump ไหม
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
อ่า Mega Jump แจกไปเยอะแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ เราจะแจก Action Launcher กันค่ะน้องๆค่ะเราเล่นค่ะ
อ่านะฮะเป็นเซตที่พี่อาร์มถืออยู่นี้นะครับกับ Action Launcher นะใครอยากได้ไปวันนี้ง่ายๆเลยกดโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามกันหน่อยดีกว่า
ว่าน้องๆนะคะวางแผนหรือตั้งเป้าหมายที่จะทำให้สำเร็จในปีนี้น้องๆตั้งเป้าหมายไว้ว่าอะไรอย่างเช่นพี่นัตตี้นะคะพี่นัตตี้ตั้งเป้าหมายว่า
จะ มีซิงเกิลใหม่มาฝากแฟน
ใช่ค่ะ
ๆมีมีร้องยังอัดเสียงหรือยัง
อ๋ออัดแล้วค่ะ
อัดแล้วด้วย
อัดแล้วค่ะ
บอกน้องๆได้ไหมครับว่าชื่อเพลงอะไร
ไม่ได้ค่ะ
เอาจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าชื่อเพลงก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าชื่อเพลงอะไร
ตึ้ง
<laughs> แต่ว่าได้ฟังประมาณเดือนนี้แน่ๆค่ะปลายเดือนนี้ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้น่าจะได้ฟังกัน มีเอ็มวง เอ็ม วี ด้วย
ใช่ค่ะมี เอ็มวี
อ่า
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พี่นัตตี้ตั้งใจเอาไว้
ใช่ค่ะ
นะอ่ะน้องๆกดโทรศัพท์บอกกันหน่อยดีกว่าครับที่ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สองครับ
ค่ะ
ส่วนพี่อาร์มเนี่ยปีนี้น่าจะมีหนังสือเด็กๆออกมาฝากกันอ่าใช่แล้วครับมีช่วงหนึ่ง่ทำมาแจกไปแล้วในปีที่ผ่านมาครับเดี๋ยวปีนี้ขออนุญาตทำเพิ่มอีกหนึ่งเล่มก็แล้วกันนะฮะแล้วก็จะได้นำมาฝากกันในรายการด้วย
พี่อามทำเองเหรอคะ นี อุ้ยอยากอ่านนะคะพี่อาร์มคะเอาเอามาฝากหนูบ้างได้ไหมคะ
อ่า นะครับ โอ้โหอ่ะแต่ว่าตอนนี้ฟังน้องๆกันก่อนดีกว่านะฮะว่าอยากทำอะไรในปีใหม่ปีนี้ครับทักทายสายนี้กันเลย
ค่ะ น้องพลอยสวัสดีค่ะ
น้องพลอย สายหลุดแล้วคะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกดมาใหม่นะคะน้องพลอย
ค่ะ
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สองครับ
อยากจะทำอะไรให้สำเร็จภายในปีนี้
อ่าอยากทำอะไรดีเอ่ย บอกเข้ามาได้เลยนะฮะอ่ะเป็นน้องคนต่อมาของเราครับโฟกัสสวัสดีครับ
โฟกัส โฟกัสสวัสดีครับ
น้องโฟกัสครับ
ครับผม
ครับผม
โฟกัสครับปีนี้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากทำอะไรให้สำเร็จครับ
อะไร อะไร ตั้งใจเรียนให้ได้คะแนนดี
โอ้โห
โอ้โห
แล้วเดิมนี่ดีอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
คะแนนเดิมนี่ดีอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ดีครับ
เอ
อ้าว
๊
แปลว่าปีนี้ต้องดีขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่าละครับรับของรางวัลจากเราไปครับนี่ที่พี่แอมถืออยู่ค้รับกับ
เย
Hot Wheels Elementary Track Set
Action Launcher
นั่นแหละครับพร้อมกับ Basic Car หนึ่งคันในกล่องด้วย
ใช่แล้ว
จากทาง Hot Wheels Mattel นั่นเองนะฮะนี่นะครับขอบคุณที่ช่วยด้วยนะครับ นี่ อ่าแล้วครับเห็น Hot Wheels แบบนี้นี่ก็พี่อาร์มก็แจกเหมือนกันนะใน
ค่ะ
Mega Mind ครับทาง True Wish True ปลูกปัญญาเก้าด้วยเหมือนกันลองดูกันได้เหมือนกันนะครับอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มาต่อกันดีกว่าครับที่น้องพลอยสวัสดีครับ
น้องพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องพลอยครับตั้งใจหวังอะไรเอาไว้ในปีนี้ครับตอบให้ชื่นใจหน่อย
ค่ะน่ารักจังเลย
อยากทำอะไร ในปีนี้ เพื่อนๆบอกตั้งใจเรียนไปแล้ว หืม พลอยคะ คิดคิดคิดเร็ว
อยากทำอะไรคะ
เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ไม่ดื้อไม่ซน
เอาอะไรดีเอ่ย
ช่วยพ่อแม่กวาดบ้าน
ช่วยพ่อแม่กวาดบ้าน
ช่วยพ่อแม่กวาดบ้าน น่ารักมากๆเลยค่ะ
ครับผมนี่อ่ะรับของเราไปเลย
เย้
แหมแต่ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านเนี่ยไม่ต้องรอทั้งปีนะวันนี้ก็ช่วยได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นะเริ่มเลย
ช่วยทุกวันค่ะ
นะครับเริ่มได้เลยนะครับแล้วก็บางสิ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะอยากลองทำดูอย่างพี่อาร์มก็อยากจะเล่นกีฬาบางอย่างที่อาจจะดูยาก
เช่นอะไรอะคะ
เช่นอยากลองเล่นสกีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันยากที่ว่าเมืองไทยไม่มีครับ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> อยากเล่นปีนผาแต่ก็อันตรายเหมือนกัน
ใช่ค่ะไอซ์สเก็ตได้ไหมคะ
นะครับก็เลย ก็เลยปั่นจักรยานง่ายดีครับ
ไอซ์สเก็ตก็น่าจะแทนสกีได้ป่ะคะ
ไอซ์สเก็ตก็ได้ครับผม <laughs> คนละอย่างกัน
ไม่ค่ะมีน้ำแข็งเหมือนกันเลยค่ะ
<laughs> อ่าก็ลองเลือกดูก็แล้วกันนะครับบางทีการเลือกเล่นกีฬาแปลกๆใหม่ๆก็ทำให้เรานั้นเหมือนกับท้าทายขึ้นเนาะ
ค่ะ
น่าละครับพี่นัตตี้ล่ะ
หนูนะคะ
อืม
ก็อยากจะให้ซิงเกิลออกมานะคะ
<laughs>
มีแต่คนฟัง มีแต่คนรู้จัก
เอาเป็นมีคนโหลดด้วยดีไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ฟังโหลดโหวตชมนะคะ
<laughs> อ่ะแน่นอนครับปีใหม่ปีนี้ยังคงอยู่กันนะครับกับพี่อาร์มพี่นัตตี้แล้วก็มีพี่นิวด้วย
ใช่ค่ะ ก็มาเจอกับพี่นัตตี้และพี่นิวนะคะ ได้ทาง Brain Box ค่ะ
ครับและพี่อาร์มใน Action Zone ครับ
ถูกต้องค่ะ
ขอให้ตลอดทั้งปีนี้เป็นหนึ่งปีที่ทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายเป็นยังไงดี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ แล้วขอให้น้องๆเรียนเก่งๆด้วยนะคะ ได้เกรดสี่ทุกวิชาเลย
อ่าใครจะสอบ Entrance ก็สู้ๆนะครับอย่างช่วงนี้ขยันเชียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะขยันกันหน่อยนะครับขอให้ทำความฝันให้ได้กันละกันวันนี้เวลาหมดแล้วไปก่อนนะ
ไปแล้วค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย